ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะให้ทุกคนได้ดูนะครับว่าอะไหล่แต่งของเจ้า Exciter เนี่ยพื้นฐานนะในการจะแต่งรถของ Exciter เนี่ยอันนี้ในฉบับของผมนะไม่เกี่ยวกับคนอื่นนะว่าจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวแกะให้ดูกันสดๆเลยนะครับสวยโอ้ยเชี่ยสวยจัด ขอขอบคุณนะครับผมสปอนเซอร์ใจดีนะครับผมที่เข้ามาเป็นสปอนเซอร์ให้เรานะครับผมแบบเป็นสปอนเซอร์หลักเลยนะครับที่นี่นะครับชัวร์ 100% แล้วก็อยู่กับเรามานานมากเลยครับต้องบอกว่าประมาณปี2ปีแล้วนะครับผมถ้าไม่ชัวร์จริงเขาหายไปแล้วนะครับแต่ตอนนี้เขายังอยู่แล้วก็อยู่มานานกับเราแบบนานมากๆทั้งให้แบบสปอนเซอร์ค่าน้ำมันค่าที่พักหลายๆอย่างนะครับผมต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับผมใครที่อยากเล่นก็สามารถ add กลับไปได้เลยนะครับผมกับ @bn99 ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเบลล์อิกึนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับพี่ก็ได้จัดอะไหล่แต่งมาให้กับน้อง Exciter แล้วนะครับผมคลิปนี้ขอคนละ1เม้นต์นะครับให้ตั้งชื่อให้หน่อย <laughs> ว่าจะชื่อน้องอะไรพอดีรถแม่งโคตรเยอะตอนนี้ผมก็ลืมแบบลืมชื่อลืมอะไรไปหมดแล้วนะอยากจะให้ทุกคนเนี่ยลองตั้งให้ลูกรักของผมทีเนี่ยลูกรักเลยนะ
ลูกรักด้วย
ลูกรักลูกรักลูกรักเลยนะครับก็คืออยากให้ตั้งชื่อให้หน่อยนะครับว่าชื่อว่าอะไรดีนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะให้ทุกคนได้ดูนะครับว่าอะไหล่แต่งของเจ้า Exciter เนี่ยพื้นฐานนะในการจะแต่งรถของ Exciter เนี่ยอันนี้ในฉบับของผมนะไม่เกี่ยวกับคนอื่นนะว่าจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวแกะให้ดูกันสดๆเลยนะครับนี่อันนี้เลยชิ้นแรก
อันนี้เพิ่งมาถึงเลยนะพี่นะ
เพิ่งมาถึงเลยครับเพิ่งมาถึงเลย
โอเค
แล้วก็ต้องบอกเลยว่าเป็นอะไหล่แต่งที่น้องๆจับต้องได้นะพูดอย่างนี้ดีกว่าน้องๆจับต้องได้ ไม่คมเลยครับน้อง
อย่างคม
เฮ้ยไม่ใช่ตรงนี้หรือเปล่าอันนี้มันเป็นกรีดแบบอันนี้หรือเปล่าไม่ใช่
อาหารดีกับหัวผมว่าเนี่ย
ใช่ป่ะ
นี่อ่ะตรงนี้อ่ะเปิด
อันนี้แน่นอนเลยนั่นไงก็ว่าอายุทำไมไม่คม
ดี ดีดีดี
นี่ โอ้โหโคตรเยอะดูดิคนดูว้าวอย่างเยอะเลยโอ้เดี๋ยวมาดูกันข้างในนี้ว่ามีอะไรบ้างนะครับทุกคนนะ
อะไรวะเนี่ย
โอ้ อันนี้น่าจะเป็นดุมนะคนดูสุดยอดนะครับน้องโอ้ โคตรเยอะครับน้อง
ยัง
Alright. เอายังเหรอ
ยังไม่พอ
เล่นใหญ่ไง
เล่นใหญ่
นานๆออกกล้องทีนึงอุ้ยของจริงโคตรสวย
โอ้โห โอ้โห
สวยเกิน อุ้ย
หนักป่ะพี่
เดี๋ยวโอ้อันนี้ดุมย่อนะ
หนักนะ
มันโคตรหนักเองถือดูดิ
เออ เส้นยอหนักเลย
แต่ต้องบอกว่าดุมย่อมันเป็นดุมย่อของรถ150 ซีซีนะมันจะไม่เหมือนของ125ถ้า125เบากิ๊กเลยเนี่ยแต่ของ125ถ้าไปเทียบกับดุมมันหรือว่าแม็กของมันผมว่าน่าจะเบากว่านะเบากว่าเยอะอันนี้เป็นดุมนะครับดุมของ
อ๋อ
Exciter อันนี้ต้องบอกว่าเป็นของจากต่างประเทศนะยี่ห้อนี้ยี่ห้ออะไรไม่รู้ไม่ต้องไปพูดหรอกเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์เรา
ไม่เอาพูดหรอก ใช่สปอนเซอร์ก็ดี
อันนี้น่าจะเป็นดุมหน้าหรือเปล่า นะครับน่าจะใช่นะเป็นของนอกนะไม่ได้ของไทยนะของไทยไม่รู้ว่าจะทำขายกันเมื่อไหร่นะแต่ถ้าเจ้าไทยเจ้าไหนอยากจะเป็นสปอนเซอร์ก็มาได้นะครับผมนะโอเคนี่อันนี้เป็นดุมหน้าซื้อดุม
โอ้อะไรเนี่ย
โอ้ยสวยว่ะสวยมากสวยจัดอะดูดิ เข้าปะโคตรโก้อะครับน้องโคตรเท่อะครับ
น่าจะเบากว่า
แล้วก็นี่จะเป็นสเตอร์นะครับสเตอร์ นี้เป็นสเตอร์14รู้ปะ Exciter ใช้สเตอร์เท่าไหร่รู้ปะ
อะไร
น่าจะ425 428ป่ะ
โอ้โห
แต่อันเนี้ยไอ 415เท่ากับเวฟเชงเลยอะ
โอ้ เรียบร้อยเชงอ่ะใช่
เนี่ยสเตอร์กัดมาเรียบร้อยแล้วเห็นปะ
โอ้ เท่
415เลยนะ
คุณจะไล่ขนาดนี้แหละ โอ้โห
ไล่เบายังกระเป๋าตังค์อะครับน้อง
เออ
และอันนี้เป็นของยี่ห้อนี้เลยเดี๋ยวจะงงว่านี่คืออะไรอันนี้คือดุมของล้อดุมของสเตอร์นะครับดุมของสเตอร์ไม่ใช่ดุมของล้อพูดผิดอันเนี้ยดุมของล้ออันเนี้ยดุมของสเตอร์ใครบอกว่าใส่ดุมแล้วมันจบไม่จบนะต้องใส่ดุมสเตอร์ด้วยถ้าไม่งั้นเบรกหลังเบรกไม่ได้นะครับต้องไปแปลงเยอะหลายอย่างเอาให้จบๆไปเลยทีเดียวอันเนี้ยใส่กับตรงนี้ใส่กับดุมพวกนี้
อ๋อ อ๋อ อ๋ออยู่พอดีเป๊ะ
แล้วเราจะสามารถใส่พวกอันนี้น่าจะเป็นสเตอร์หรืออะไรสักอย่างนึงแหละแต่อันเนี้ยจะเป็นฝั่งของเบรกหรือเปล่าอันนี้ไม่มั่นใจเดี๋ยวต้องให้ช่างโตยดูเอาอันนี้คือจบเลยใส่เบรกหลังได้
น่าจะ ใช่ ฝั่งประเทศไทยไม่ผลิต
นึกภาพออกไหม ใส่เบรกหลังได้จบเลย เท่ปะโคตรโก้ครับน้อง
สวย สวยด้วยครับ
สวยจัดสวยมากและนี่เป็นสเตอร์หลังครับสเตอร์หลังก็พี่สั่งมาเป็นเบอร์40ถามว่าทำไมต้องสั่งมาเป็นเบอร์40สเตอร์เดิมมันอ่ะอยู่ที่42พอเราเปลี่ยนล้อปุ๊บเนี่ยรถมันจะวิ่งดีกว่าเดิมก็ถ้าให้คิดนะ จากล้อขนาดเนี้ยแล้วก็กลายเป็นล้อขอบ 1.4 เนี่ย
ผมเบา
รถน่าจะวิ่งขึ้นมาประมาณสัก 5-10 ถ้า 5-10 แล้วก็เลยลดสเตอร์ 2 ฟันไปเลยเผื่อไว้ในอนาคตเพราะว่า จะต้องทำเครื่องนิดๆหน่อยๆอีกนะครับก็จะมีสเตอร์ไว้เป็นอันนี้ถ้าไล่จนสเตอร์นี้ตัดค่อยสั่งสเตอร์ใหม่ อันนี้เป็นการไล่รถแบบในน้ำหนักพี่นะแต่ถ้าเป็นน้ำหนักน้องๆเนี่ยเอาเดิมๆมาปุ๊บเปลี่ยนสเตอร์ได้เลยเปลี่ยนสเตอร์ได้เลยนะเพราะว่ามันตัดอยู่แล้วนะครับนี่สเตอร์ชุดสเตอร์
ที่จะเตอร์ดุม
อันนี้ก็จะเป็นชุดโซ่นี่
โซ่
นะครับชุดโซ่415นะครับชุดโซ่สเตอร์จะเป็นแบบนี้ นี่ครับของแต่ง ก็ดุมล้อนะครับอันนี้อยู่ที่ 4,200
โอ้โห
เฮ้ยไม่ใช่ดุมล้ออยู่ที่ 2,100 แล้วก็ไอตัวนี้
อ๋อโอเค โล่งใจหน่อย ไอ้ตัวนี้ตัวเด็ดคืออะไรนะ
4,200 อันนี้ของนอกเหมือนกันเป็นของดีเลยอ่ะของแบบของมาใหม่อ่ะตอนแรกอะนึกว่าคีย์บอร์ด เพราะเพิ่งซื้อคีย์บอร์ด Razer ไป
เออใช่เพิ่งซื้อมา
กล่องก็เป็นแบบนี้เลย
คล้ายๆกันด้วย
คล้ายๆกันเปิดทางนี้เหมือนของคีย์บอร์ดเลยนะเหมือนของคีย์บอร์ด Razer เลย
คีย์บอร์ดหรือเปล่า
คีย์บอร์ดโอ้สวยป่ะสวยจริง
เฮ้ย
สวยโอ้ยเชี่ยสวยจัด
โอ้ ย
ขออนุญาตนั่งพื้นเลยนะครับผมในการรีวิวนะ
มานั่งด้วย
แบบชิวๆเลยนะครับทุกคนนะ
ชิวจัด
เชี่ยงสวยอ่ะ
สีน้ำเงินด้วย
อ๋อ
โอ้โหสวยจริง
เยี่ยสวยจัด อันนี้เขาบอกว่าเป็นตัวรุ่นใหม่เลยนะครับสวยยี่เหี้ย
อันนี้สวยจริงอันนี้
สวยมากคนดู สวยมากครับน้องอุ้ยสวยจริงว่ะน่าจะใส่แบบนี้
เบาป่ะพี่
นะ
เบามาคือเบาเบาป่ะพี่
หนัก หนักแต่น่าจะเบากว่าอันเดิมแต่ถึงไม่เบากว่าอันเดิมก็ขอให้มันสวย
แต่ก็สวยแล้วเนี่ย
เพราะคันเนี้ยถ้ามันบางเกินไปอ่ะพี่มองว่ามันอันตรายว่ะก็เลยแบบว่าวุฒนาอย่างเงี้ยแข็งแรงแน่แข็งแรงแน่นอนอ่ะอันนี้ก็เป็นของนอกเหมือนกัน
เน้นปลอดภัยไว้ก่อน อ่า โอ้โห
นะครับอันนี้อ่านว่าอะไรเนี่ย อ๋อเป็นงาน CNC นะเป็นงาน CNC มาเป็นของอะไรไม่รู้เนี่ยน้องใครอ่านภาษาอังกฤษออกก็
CNC
Racing อะไรสักอย่างเนี่ยแล้วก็ ULTTI CNC ปี 2021น่าจะของปีที่แล้วป่ะ
ใช่พี่แล้ว
ถ้าเป็นของปีที่แล้วก็น่าจะเป็นของเก่ารุ่นเก่าแล้วแหละแต่น่าจะเป็นรุ่นเก่าที่ใหม่ในประเทศเราหรือเปล่า
ใช่ประเทศเรามีหรือเปล่าไม่รู้เลย
เพราะว่ามันจะมีตัวถูกกว่านี้ประมาณ
โอ้โห
3,800 อันเนี้ย 4,200 ประมาณนั้น 4,200 ประมาณนี้
ก็สวย
อาร์มอันเดียว 4,200 นะครับอันนี้ 2,100 อันนี้1,000 กว่าบาท แล้วอันนี้ก็ประมาณ ไอชุดเนี้ยประมาณ1,000 กว่าบาท 2,000 ประมาณเนี้ยเดี๋ยวผมค่อยมาคิดคำนวณให้ตอนเสร็จเรียบร้อยแล้วยังจะต้องมีซี่ขอบแต่ขอบเราจะใช้เป็นของซูเปอร์เด็กไปเลยซูเปอร์เด็กก็สุดยอด
ว่าเบ็ดไปเท่าไหร่ ยอดคน
รุนแรงขอบมาแล้ว
อ๋อ
เอาขอบมาไหม
อ๋อมามีไว้
อ่ะเดี๋ยวหยุดไว้ก่อนเดี๋ยวผมเอาขอบมาให้ดู ก็ชุดล้อที่ไว้ใจนะครับผมจะใส่เป็นของซูเปอร์เด็กนะครับนี่แพ็กเกจสวยๆเท่ๆเลยนะครับผมน้องๆคนไหนสนใจอยากจะใส่ตามพี่ก็สามารถเข้าไปซื้อได้ที่แฟนเพจซูเปอร์เด็กไทยแลนด์นะครับผมก็นี่เดี๋ยวแกะให้ดู
โอ้
โคตรหรูอะครับน้อง
เช็คอย่างดี
โอ้โห เราจะใส่ขอบนี้นะ
เข้ากับสีด้วย
ใส่ขอบนี้ใส่ดุมนี้ เข้าใจไหม
ออกเลยพี่โอ้ย
วิ่งยังสวยเลย มั่นใจสุดต้องซูเปอร์เด็กแข็ง
ทน
เบาแข็งแล้วเบามากซูเปอร์เด็กครับนี่โคตรสวย สวยจริง ดูดิดูสี
เจ็ดแค่
ดูสี ตัดนิดๆนะ
ต้องตัดเลย
ตัวแรงตัวแรงตัวแรง
ตัวแรงตัวแรง
นี่ครับอันนี้จะเป็นขอบ 1.4 นะมันจะใหญ่ใหญ่กว่าที่เราใส่กันเยอะพวกเวฟของเราเนี่ยที่ใส่กันทั่วๆไปนะจะอยู่ที่ 1.2 แต่ถ้ารถเชงจะอยู่ที่ 1.1 ประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเป็นรถที่500 150 ซีซีขึ้นไปเนี่ยแนะนำให้เป็น 1.4 ขึ้นไปนะครับถ้าจะใหญ่กว่านี้ก็ยิ่งดีนะครับมันจะได้เพิ่มความแบบความชัวร์ให้กับเราแต่ถ้าเป็น 1.4 เนี่ยมันก็จะเทียบเท่ากับเราใส่ของเวฟ 1.4 ของเดิมๆใช่ไหมเปลี่ยนมาเป็น 1.2 ประมาณนั้นก็จะกลายเป็นเหมือนแบบว่า 150 ซีซีแต่ใส่ล้อเล็ก
ครับ
ประมาณนี้แต่คำว่า 1.4 แต่เราก็จะใส่ยางแบบใหญ่นิดนึงนะเพราะว่าในน้ำหนักของรถเนี่ยมันก็ไม่ได้หนักมากหรอกแต่ว่าพอมันเป็น 150 ซีซีเครื่องมันใหญ่ body มันใหญ่มันเลยทำให้มีน้ำหนักที่มากกว่าพวก 125 ซีซีนะครับเราก็จะต้องใช้ยางที่ใหญ่พอสมควรอาจจะเป็นสักหลัง 250 ข้างหน้า 225 ประมาณนั้นเป็น ยางสเต็ปดันโลของผมเมื่อก่อนที่ใส่ในรถของ125แต่ณตอนนี้คือใส่เป็นหลัง200หน้า195 185ประมาณนั้นเลยนะครับคือใส่เล็กมากนะครับอันนี้ก็เดี๋ยว ค่อยส่งให้ช่างโตยเซ็ต ล้อซี่นะครับแล้วก็ดุมเนี่ยเอาให้มันเข้ากันแล้วก็เอารถไปใส่ที่แกจะได้จบๆเนาะ
ครับ ทีละจบ
ประมาณนั้นประมาณนั้นก็ดีไม่ต้องอะไรมากแล้วเดี๋ยวเราก็ใส่อยู่ดีนะครับไม่ต้องเก็บอะไรมากมายเดี๋ยวใส่อยู่ดีนะครับก็ประมาณนี้ของแต่งอันนี้ยังไม่จบนะเรื่องของเครื่องนี่ยังไม่มีนะครับยังไม่มีแคมตอนนี้สั่งแคมไปแล้วก็เรื่องของกล่องต้องมีนะครับเพราะว่าแคมกล่องหัวฉีดตอนนี้ต้องมีนะครับท่อเรามีแล้วนะครับเดี๋ยวค่อยไล่หากำลังอัดเข้าหาท่อเอาไปนะครับแต่ตอนนี้ ขาดอยู่นะก็คือแคมกล่องแล้วก็หัวฉีด ที่กำลังหาอยู่นะครับใครมีหรือใครจะสนับสนุนก็สามารถเข้ามาได้นะครับผมก็จะลองของผมไปเรื่อยๆนะครับก็ประมาณนี้เนาะก็อันนี้ arm มี arm มีดุมอันนี้รออยู่ประมาณ1อาทิตย์นะครับของทั้งหมดรออยู่1อาทิตย์ก็เดี๋ยวใส่คันนี้เข้าไปเพราะว่าน่าจะสวยนะกูนะ
สวยเลยพี่ผมว่า
มันจะดูเพียวกว่าเดิมอ่ะอันนี้มันจริงๆมันก็ดูสวยแล้วนะ
ใช่ครับ ใช่ตอน
อันนี้นี่ไม่แต่งอะไรเลยนะครับใส่แค่ท่อแล้วก็นอกนั้นก็ถอดอะไรออกแค่นี้ก็ดูสวยดูปัดดูเปียวแล้วอ่ะแค่นี้ก็ขี่สนุกแล้วนะ
ไม่แต่ง ใช่พอเสร็จคือเสร็จปุ๊บก็คือเราประกาศขายต่อได้เลย
อันไหน
เนี่ยก็คือขายต่อพอเราแต่งเสร็จ
เพื่อ
เอาขายต่อ
ขายทำไม
เอาเราไม่ขายอ่ะ
ไม่ขาย ขายทำไม เปลือง
All right.
แต่งไปเป็นแสนขายไป50,000โอเคดีรวยรวยเลยก็นี่เดี๋ยวเอาไปให้ช่างโตยของแต่งก็จะประมาณนี้นะครับน้องแล้วก็ของฟินนี่ส่งไปให้ช่างโตยแล้วส่งไปให้ช่างโตยแล้วเดี๋ยวให้ช่างโตยทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเอามาเซอร์ไพรส์น้องๆว่าความสวยมันจะขนาดไหน
จริง
ประมาณนั้นนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวเก็บก่อนยังไงคลิปนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับผมสวัสดีครับยังไงรับชมคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ บ๊ายบายบัดนี้เอ้ยฝากตั้งชื่อให้ด้วยนะเอาแบบเท่ๆหล่อๆหน่อยเด้อ